สวัสดีครับ วันนี้ รายการ The Traveler บันทึกนักเดินทางนะครับ พาคุณผู้ชมมา ตามรอย ตำนานตำนานหนึ่งนะครับของ อา ทางภาคเหนือ นะครับ ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ตำนานนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัดพะเยา มานาน ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีจังหวัดพะเยาด้วยซ้ำก่อนที่จะมีเมืองเชียงคำด้วยซ้ำนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปที่ ตามตำนานเนี่ย กล่าวว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยัง มีชีวิตอยู่ ท่านยังมีดำรงสังขารอยู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับ น่าสนใจมาก ใน ก็คือที่ผมจะมาเนี่ยก็คือวัดพระนั่งดินนะครับหรือว่าองค์พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ ก็คือ พระเจ้านั่งดิน นะครับองค์หลวงพ่อพระเจ้านั่งดิน นะครับอยู่ที่วัดพระนั่งดิน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยานะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูนะครับขอเล่าให้ฟังตำนานคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ก็คือในสมัย พระสมัยพุทธกาลนะครับที่พระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านยัง ยัง ดำรงสังขารอยู่แล้วก็โปรด เวไนยสัตว์ ไปตาม ที่ต่างๆนะครับ ก็ หลายๆครั้งนะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่าน ได้ออกไปโปรดสัตว์ โดยทางทางทางจิต หรือว่าทาง เขาเรียกว่าทางทางทางฤทธิ์นะครับ ก็สามารถที่จะไปท่านก็จะไปเปิดโปรดสัตว์ได้ทั่วไปเลย ไปที่ไหนก็ได้จะไกลขนาดไหนก็ได้ นะครับทางจิตหรือเหาะเหินเดินอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็มาโปรดสัตว์อยู่ที่ในพื้นที่ ที่ปัจจุบันก็คืออำเภอเชียงคำเนี่ยนะครับ ก็ท่านก็ได้แผ่เมตตา ทางจิต ไปจนเจ้าเมืองในสมัยนั้น ท่านรับรู้ได้นะครับ ก็เลย หลังจากที่ที่ที่ รับรู้ได้จากการแผ่เมตตาของ พระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เจ้าเมืองก็เลยดำริว่า จะสร้าง รูปเหมือน ของพระองค์นะครับ ที่ ประทับเอาไว้ที่ณเมืองแห่งนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือเชียงคำนะครับ ก็หลังจากที่ดำริว่าเออโอเคจะสร้างพระพุทธรูปจะสร้างรูปเหมือนของพระองค์ที่ที่ได้สัมผัสจากทางจิตแล้วเนี่ย ก็ดำเนินการสร้างปรากฏว่าระหว่างพอสร้างปุ๊บ ก็มี สิ่งมหัศจรรย์นะครับ ก็คือมีฤาษี สองถ้าผมจำไม่ผิดเป็นฤาษีสองตนนะครับ ท่านมาช่วยสร้าง นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นในตำนานไม่ได้มีแค่ฤาษีนะครับมีพญานาคมี เทวดานะครับมาช่วยสร้างนำดินจาก ลังกาทวีป นะจากชมพูทวีปนะครับที่ที่อินเดียเนี่ย ใช้มามามาช่วยสร้างจนจนสำเร็จใช้เวลาแค่เดือน เดือนกว่าๆนะครับ ก็สร้างได้แล้วเสร็จนะครับก็ปฏิพระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ย ก็ประดิษฐานอยู่ที่ที่นี่แล้วตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ได้เสด็จมานะครับ มากล่าวกับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ว่าขอให้ท่าน ได้ ได้เป็นเป็นตัวแทนเรา ในการ คงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ให้ท่านเนี่ยอยู่ อยู่คงไว้และเป็น สัญลักษณ์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนี่ย ให้ครบ ห้าพัน พรรษา ก็คือ ห้าพัน ปีนะครับก็คือพระพุทธเจ้าท่านเคย เคยกล่าวเอาไว้ว่า ท่านเคยเคยเคย ใช้คำว่าอะไรนะท่านเคยตัดเอาไว้นะครับว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยจะ ยืนยาวอยู่ถึง ห้าพัน ปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อย ละ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นยุคกึ่งพุทธกาลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลังจากที่กล่าวกับพระพุทธรูปองค์นั้นแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกครับ พระพุทธรูปท่าน ได้ ลงมาจาก ตอนสร้างเนี่ยก็คือสร้างไว้วางไว้อยู่บนบนที่ประทับนะเป็นเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรบัลลังก์เหรอบัลลังก์ที่ประทับแต่พระพุทธรูปองค์นั้นเนี่ยได้ลงมาแล้วก็มากราบที่พระพุทธเจ้าแล้วก็ นั่งอยู่ที่พื้นพื้นดินตรงนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าจะ รับ รับคำ รับคำตรัสของพระพุทธเจ้า จะดำรงไว้ซึ่ง ดำรงไว้ซึ่งรูปเหมือน ไปจนถึง ห้าพัน ปี ห้าพัน พรรษานะครับ หลังจากนั้นก็ประทับอยู่ที่พื้นดินตรงนั้นตลอดมานะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งอพอมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยในในอดีตนะครับในสมัยโบราณเคยมี ชาวบ้านนะครับ นำไปย้ายขึ้นไปประทับอยู่บน บนพระแท่น นะครับปรากฏว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เกิดฟ้าผ่าลงมาที่อุโบสถที่ประทับเนี่ยครับ สามครั้ง นะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์เพราะซึ่งชาวบ้านทุกคนก็ก็ได้เห็นสุดท้ายแล้วก็เลย นำกลับมาวางไว้ที่พื้น นั่งมานั่งดินเหมือนเดิมตามเดิมแบบที่เคยทำนะครับ อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆของ พระนั่งดินนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระนั่งดินแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินชมเดินดูแล้วก็ไปกราบ พระเจ้านั่งดินด้วยกันนะครับ เป็นพระพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาเลยนะเดี๋ยวไปชมกันไปไปพร้อมกันเลยครับ มาครับไปชมกันเลย ก่อนที่ อุโบสถจะปิดนะ ขอพาคุณผู้ชมไปกราบ หลวงพ่อพระเจ้านั่งดินกันก่อนนะ อยู่ที่ในอุโบสถ อุโบสถสวยมาก นี่ครับประวัติ ก็คือประวัติที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะ เข้าไปชมกัน เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถก็ ศิลปะล้านนาเลยนะ เมืองเชียงคำ ที่ผนังอุโบสถก็ เป็นตำนานเป็นภาพเขียนภาพวาดตำนาน ทศชาติชาดกหรือเปล่า ใช่ เป็นทศชาติชาดก ศิลปะล้านนาเก่าแก่สวยงามนะครับ ผมขออนุญาตไปกราบท่านก่อนนะแป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมทางบ้านก็ กล่าวคำบูชาพระเจ้า นั่งดิน ได้ นะครับ กล่าวบูชาจาก ตอนที่ดูคลิปได้เลยนะ แล้วก็ระลึกถึงท่าน ระลึกถึงท่านแล้วก็ กล่าวคำภาวนาในใจก็ได้ นะเดี๋ยวจะพา ไปชมใกล้ๆกันนะ ขออนุญาตชมใกล้ๆนะครับ องค์ที่เป็นตำนานนี่องค์องค์นี้หรือข้างในเหรอครับอ๋อตรงนี้จะเป็นจำลองนะครับ อ๋อครับ องค์นี้จะเป็นองค์จำลองนะ จำลอง ให้ดูว่า ตอนแรกเลยสมัยโบราณเนี่ย จะเป็น ท่านก็จะ นั่งอยู่บนบนดินแบบนี้ ในป่า นะครับ ส่วนที่อยู่ใน ที่ ที่เราไหว้กันเมื่อกี้ ที่อยู่ในห้องกระจกเนี่ยคือองค์จริงนะครับ พระเจ้านั่งดินองค์จริงอยู่ตรงนี้ องค์ท่านสวยจังเลย คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะ สวยสวย สามารถที่จะมององค์ท่านแล้วก็ ทำสมาธิระลึกถึงท่านได้เลยนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ เชื่อในการทำสมาธินะ ดูคลิปผมแล้วก็ กล่าวคำบูชาแล้วระลึกถึงท่านทางจิตนะ ก็น่าจะได้ รับพรรับมงคลเช่นเดียวกันกับที่ผมมานี่แหละ นะครับ ระลึกถึงท่านแล้วก็บูชาท่านทาง ทางการระลึกเลยนะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆวัด นะครับ ก็ไปชมตรงจุดอื่นๆของวัดกันอีกนะ อุโบสถสวยมากเลย เออให้ดู เนี่ยครับว่าตำนาน ทศชาติชาดกแล้วก็ เป็นตอนที่ พระพุทธเจ้าท่าน ออกผนวดนะ สวยมากนะ มีบ่อน้ำพญานาคด้วย ไปดูเจดีย์กัน คุณผู้ชมถ้าผ่านมาทาง พะเยาเชียงคำนะครับหรือมาที่ภาคเหนือนะ แวะมากราบไหว้ พระเจ้านั่นนั่งดินได้นะครับ ท่านดูเข้มขลังมากนะดูมี มีบารมีนะแล้วก็ท่านก็ได้ ทำสัจจะบารมีไว้กับองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ด้วยนะครับว่าจะ อยู่ ถึง ห้าพัน ปีนะ นี่ แล้วก็ มีปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วย ครับ กราบปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เจดีย์สวยมากเลยเนาะ อาคาร ที่เป็นพระพลา ก็สวย อุโบสถก็สวย ดูอุโบสถจากข้างนอกทีหนึ่งนะนี่ อุโบสถที่ประดิษฐาน พระเจ้านั่งดิน ศิลปะล้านนานะ มีสิงห์มีฉัตร นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะที่ อยู่ตรงใกล้ๆกับอุโบสถ นะครับ มีป่า น่าจะเป็น สวนป่าสนามหญ้าสำหรับเดินจงกรมหรือเปล่า บริเวณวัดก็จะจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ครับก็ วันนี้นะครับ รายการ The Traveler บันทึกนักเดินทาง ก็ขอพาคุณผู้ชม มาชม ที่วัด พระนั่งดินนะครับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชม นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็จะเป็น สถานที่ต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆตำนานต่างๆเส้นทาง สถานที่ท่องเที่ยวในแล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชนในอำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ